สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะโอ้ยเห่าเราแล้วนะใจมงคลเพื่อนได้ยินแต่เสียงมอไซค์นะทุกคน มาค่อยผ่านมาเจอสิ่งนี้ต้องแวะมาดูนะคะ โอ้ บ้านพอลลี่มีอะไรนะทุกคน โอ้ยฝนตกที่บ้านพอลลี่ใหญ่เลย โอ้ย ไอเดียกูดมากเลยนะทุกคน แอร์ก็คงเอาไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเจ้ากันเนาะพอลลี่เอ้ยคนนะคนนะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่ พอลลี่ทำผลเทียมใช่แล้วนะทุกคน โอ้ค่อยผ่านมาค่อยเลยว่าเฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมบ้านหลังบ้านพอลลี่มีน้ำนะ โอ้ ฝนตกเฉพาะที่นะทุกคน ไอเดียกูดเลยนะเธอ โอ้ย สุดยอดสุดยอดเพราะร้อนมากเลยทุกคนร้อนมากนะ ตั้งแต่ ฝนไม่ตกนะฝนหยุดตกนะก็ร้อนมานะเขาเห็น ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะหลายๆที่ที่ประสบนะคะกับปัญหาเนาะช่วงนี้เห็นว่าแผ่นดินไหวนะคะหลายที่เลยนะคะก็โอ้เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะก็โอ้ย ก็ประมาณว่าภัยธรรมชาติเนาะเราก็ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเนาะ ก็ แล้วก็ไม่มีใครห้ามได้ด้วยนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อนะคะ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนทุกท่านนะคะ คักอีหลีเนาะ มาดูสวนหย่อมเพิ่นก็ได้มักนาวเพิ่นก็ได้นี่ แก้วเลย เพิ่นก็ปลูกต้นทุเรียนด้วยนะ มีหลายอย่างเลย ร้อนๆต้องแบบนี้ทุกคนเพราะว่า มันไม่ไหวแล้ว เขาเลิกงานกันแล้วเป็นไงบ้างนิกกี้ อ้าวเขาเลิกงานหมดแล้วบ่ โอ้ <laughs> เป็นไงเป็นไง โอเคแวะทักนะคะ สองหนุ่ม หนึ่งสาว มีอ่างเล่นน้ำกันด้วยบ่ นิกกี้ นิกกี้ไปลงอาบน้ำเหรอ โอ้อากาศร้อนนะทุกคนนู่นน่ะ โอ้นิกกี้ก็ยังไม่ไหวเลย มันร้อนเหรอ ฮะโอ้ยหนอ นี่ไปอาบน้ำเลยไปลงอ่างไปแล้วไปลงอ่างไปนิกไป นิกไปลงอ่างไปลูกไป ไปลงอ่างไปโอ้ย มันร้อนเนาะ ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป<laughs> อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่ข้างในนั่นแหละโอเคโอเค นี่นะคะมาดูโครงการ ใหม่พ่ออาชีนะ นี่ ปลูกหญ้านะทุกคน นี่ พอดีพื้นที่ตรงนี้ว่างนะคะพ่ออาชีก็เลยทำให้เป็นประโยชน์เนาะพอดี ได้รับนะคะ ของจาก พ่อตาแม่ยาย <laughs> นะคะพ่อตาแม่ยายมอบให้สิงนะ ก็เลยต้องบริหารกันหน่อยนะทุกคนก็ทำเป็น สวนหญ้าไปเลยตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ย แล้วก็จะได้มีหญ้าเกี่ยวให้ควายเนาะให้วัว เห็นว่าเอาวัวมา3ตัวนะทุกคนเนาะโครงการใหม่ของพ่ออาชิ นี่นะทุกคน ก็ดีเหมือนกันเนาะเรามีหญ้าเป็นของตัวเองเนี่ยเวลาที่ช่วงที่ลงนาอะไรประมาณนี้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราจะได้มีหญ้าเกี่ยวให้วัวเนาะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงนี้หาหญ้ายากมากนะทุกคน ก็ต้องปลูกกันไว้เป็นถ้าคนไหนที่มี วัวเนาะมีควายนะปลูกไว้เหมาะที่สุดนะคะปลูกหญ้านะคะทุกคนเอ้าพี่ดุ้ยจนมาแล้วทุกคน นี่แดงกับแดงปะทะกันเลยทุกคน มากินข้าวกับกัน เนี่ยมากินข้าวด้วยกันนะทุกคน เมนู นึ่งผักหวานแล้วก็ผักอะไรผักงูนใช่ไหม ป่นปลาทูนะคนเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC พี่อะไรนะลูกที่เอามาให้อ่ะ
ไม่รู้ไม่
จ้ะ
FC ไม่ประสงค์ออก
อ๋อขอบคุณนะคะเจลบองแซ่บๆนะคะจาก FC ไม่ประสงค์ออกนามนะผ่านสาวปานมาให้แม่พีนะคะนี่เราก็จิ้มกันนะคะมีทั้งแจ่วนะคะบองแล้วก็ป่นปลาทูนะขอบคุณมากๆนะคะที่ มอบแจ่วบองนะคะอร่อยอร่อยให้เราได้
แม่ยังมีอีกอย่างหนึ่ง
อะไร
หันไปดูตรงข้างหน้าบ้านสิ
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอันน่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
โอเค นี่นะคะ ก็มา เมนูง่ายๆของเรานี่หมูอ้วนเลี้ยงง่ายทุกคน
แบบนี้ต้องมีไอผักอันนั้นนะแม่
ผักอะไร
ผักที่ปาเคยชอบกินอ่ะ
ผัก
ที่มันยาวๆบวบงู
อ๋อ บวบงูนั่นเอง
อร่อยมากถ้ากินกับบวบงู
เราไม่ได้ไปตลาดลูกอันนี้พอดีผักเราเก็บได้ที่ในบ้านเรา
ตอนที่มีผักบวบงูไม่มีอันกินกับ
เออ
แต่ว่ามันมีอันที่กินกับไม่ถูกมันไม่เข้ากันเท่าไหร่
มันไม่เข้ากัน เดี๋ยวถ้าเราได้ไปตลาดก็ซื้อมาไว้แล้วก็ค่อยซื้อปลาทูมาป่น
ก็ป่นให้หนูหน่อยน้องอยากกินมาก
โอเค เดี๋ยวไปตลาดก่อนเพราะว่า
มัน
ถ้าเราไม่ไปตลาดมันไม่มีกันเพราะว่ารถป้าต้อยป้าดำมาตลาดรถตลาดขวงมันไม่มีแล้วรถอะไรนะพี่ดุ้ยก็ไม่มีเหมือนกัน มีแต่ที่ตลาดเตางอยแต่เป็นช่วงนะบวกงู
วันพุธก็อาจจะมีนะ
ฮะ
วันพุธ
เออแต่นี่วันนี้วันอะไรแล้วลูกเอ้ย
วัน
สุกร์แล้ว <laughs> จะพูดอีกทีก็นู่น เราไปตลาดก่อนแล้ว
อาทิตย์ วันอาทิตย์
ก็เราก็ซื้อมาไว้แล้วก็ค่อยนึ่งกินก็ได้
ที่เต่างอยแผ่นดินไหวไหม
มันน่าจะไม่ไหวนะ โอ้คือ ต้องเลื่อนกระทันหันเลยเนาะพลอย
เรื่องสอบพรุ่งนี้ว่าจะไปสอบ
ต้องเลื่อนกระทันหันเลยนะคะ เห็นว่า
เขาแจ้งในเพจ
อ๋อแจ้งในเพจนะทุกๆโรงเรียนเลยใช่ไหมลูกทั่วประเทศ
ใช่ค่ะสปทเขาบอก
อ๋อทุก
ว่ากลัวมันเกิดอุบัติเหตุกับนักเรียน
อ๋อนะคะก็ต้องเลื่อนนะคะเลื่อนการ สอบเข้านะคะโรงเรียนเนาะแต่ละโรงเรียนนะคะก็เลื่อนไปก่อนนะคะงดเนาะ
ทุกโรงเรียนหมด ประเทศ
ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆที่นะที่เกิดประสบปัญหาตอนนี้นะคะ แผ่นดินไหวเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นะคะตอนนี้ก็ทุกคนก็ลุ้นดูฟังข่าวนะคะเนาะ ฟังข่าวให้คอยให้กำลังใจนะ ญาติๆนะของผู้ที่ ประสบนะคะ ความเสียหายเนาะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกหน่วยภาคด้วยนะคะ ที่สกลของเราก็มีเหมือนกันนะก็เกิดเหมือนกัน
ตึกถล่มเลย
สกลเลยเหรอลูกตึกถล่มเลยเหรอ
ตรงโรงพยาบาล
โอ้
คนไข้ก็คือต้องย้ายออกหมดเลย
เนาะ เป็นเหตุฉุกเฉิน
หนูเพิ่งเรียนมาตอนยังไม่ปิดเทอมเรื่องภัยพิบัติ
อ๋อภัยพิบัติบ่เนี่ย
เกี่ยวกับแผ่นดินไหวแล้วก็ สึนามิ
อืม
ดินถล่ม แล้วก็น้ำท่วม
อ๋ออันนี้คือภัยพิบัติ เนาะ ก็ โอเคนะคะสำหรับมื้อนี้ของเรานะประมาณนี้เนาะก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ
จำนอนใช่อุ่น